สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูวิถีของชาวนาฝึกหัดนะคะ อันนี้คือแปลงกล้านะคะ ตะกร้านั่นเอง หลังจากสูบน้ำผ่านไป1สัปดาห์มีข้าวขึ้นแค่ ไม่กี่สายพันธุ์นะคะ ที่อยู่บนโคกที่อยู่เนินๆเท่านั้นจะขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึง ดีนะคะที่เราทำเมล็ดพันธุ์เองแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์สำรอง เราก็จึงมาทำตากล้าใหม่ ตกกล้าใหม่นั่นเองนะคะ โดยใช้เครื่องมือง่ายๆนั่นก็คือจอบ อันดับแรกเราจะปั้นคันขึ้นมาก่อนนะคะ กะเนื้อที่ประมาณ เอาเท่าประมาณที่เราคิดว่า เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเตรียมไว้พอนะคะ นี่พอเรา ทำคันนาเสร็จแล้ว เราก็จะมาเปิดน้ำใส่ จำตรงนี้ได้ไหมคะ ตอนทำแปลงใหญ่แปลงแรกเราเอาน้ำจาก บิ่งนี้ ออกมาตรงท่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงคลอง พอวันนี้เราต้องการน้ำเราก็มาเปิดคันตรงนี้นะคะ เอาน้ำเข้าตรงนี้ นี่นะคะ ตากล้าเรา ตาแรกนะคะ เดี๋ยวเราต้องปรับระดับให้มันเท่ากันอีกนะคะ เราไปเอาเครื่องมืออยู่ตอนนี้ นะคะ แล้วก็นี่ตาที่สอง นี่นะคะ เราได้ปั้นคันเสร็จแล้ว ปั้นคันเสร็จแล้วโดยใช้จอบ ต่อจากนั้น เราก็ทำทางน้ำ ขุดเซาะไว้ตรงนี้นะคะ ข้างคันนา ค่ะ ขุดเซาะไว้แล้วเรียบร้อยข้างคันนา จากนั้น เราก็จะมาเปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำตรงนี้นะคะ ให้ไหลไปตามร่องแล้วก็ไปเข้าแปลงตะกร้าของเรานะคะ นี่ ไหลไปตามร่องตรงนี้นะคะ ให้ไปเข้าบิ้งนี้ บิ้งเล็กๆ ค่ะ นั่นก็คืออุปกรณ์ในการปรับระดับนะคะ อันนี้อุปกรณ์ในการปรับระดับ อันนั้นก็คือยายพูนแม่ของแม่ตุ๊กเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู ขั้นตอนต่อไปนะคะกำลังปรับระดับอยู่ ส่วนข้าวเราก็แช่ไว้แล้วนะคะ อันนี้นะคะเรา เริ่มเปิดน้ำเข้ามาแล้วนะคะ น้ำก็จะค่อยๆไหล ไปตามร่องที่เราทำไว้นี่นะคะ นี่นะคะ ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะเข้าไปในบิ้งตะกร้าเรา นะคะ
อัตรางอกบ่คืออันตัวนั้นปานใด
ตัวนี้บ่ได้คาด รอยเขารีบออก ปลามันกินบ่แม่
บ่จักมัน เอาแต่มันสิกินบ่กินก็เรื่องของมัน
นี่เราจะทำการหว่านกล้านะคะ ตัวนี้เป็นกล้าข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแดงต้นแดงใบเขียว พันธุ์ข้าวได้มาจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่ตลาดเขียวบ้านลุมพุกนะคะ แต่ว่า ข้าว ตัวนี้ตุ๊กคัดมาจากข้าวปนที่มาจากข้าวเหนียวแดงนะคะ ดูลักษณะเขาแปลกๆดีก็เลยลองเอามาปลูกต่อ จะเป็นพันธุ์ข้าวที่ปีที่แล้วได้มาจากข้าวหนึ่งเมล็ดนะคะ อันนี้ก็คือข้าวที่ได้มาจากข้าวหนึ่งเมล็ดแล้วมาทำการขยายเพียงฤดูกาลเดียวนะคะ เราก็จะได้กล้าข้าวประมาณ ที่ยายถืออยู่นะคะ ตาหน่อยโพดบ่นั่นน่ะ
ตาหน่อยโพด
<laughs> เพื่อนกเพื่อหนู
ต้องไปเพื่อมันดอก
<laughs>
เพื่อคนนี่แหละ เอ้ย จะได้งามบ่เนาะ
งาม ยังเกาะต้นทอยังเกาะ
ต้นทอ ต้นตาล <laughs> ต้นเหล้า ต้นข้าว
ต้นทอต้นพร้าว ฮวงทอหยังบัด
ฮวงละหมอ
ฮวงละหมอกอละกะมังบ่
กอละตัน
ฮวงละหมอกอละตันเด้อ พอขึ้นคันรอบข้างเสร็จ เราเอาน้ำเข้า จากนั้นเราก็ ใช้จอบที่มีลักษณะเป็นฟันๆ นั่นนะคะ เป็นซี่ๆ แบบนั้นนะคะ มาทำการขุดดิน เปรียบเสมือนเอารถไถมาไถดินนะคะ กวนกวนกวนดินให้เข้ากับน้ำให้เป็นโคลนเละๆ นะคะ กระบวนการนี้ก็ต้องอาศัยความปราณีตแล้วก็ ความใจเย็นแล้วก็อดทนนิดนึงนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อย หรือจะเหนื่อยมากก็อดทนเอาค่ะ อันนั้นเราให้แม่เราสาธิตให้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีมือกล้อง ก็แม่สาธิตเสร็จเดี๋ยวดู <coughs> เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็ จะไปทำต่อนะคะ อันนี้คือขั้นตอนของการปรับระดับผิวนาให้เสมอกันนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ อันนี้ยายพูนเรียกว่าตือบ๊วยก่ายที่โดนหักฟันออกนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้ท่อ PVC ก็ได้ ต้นกล้วยก็ได้ หรือกระดานไม้ แล้วลากเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่จะหาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการ วิธีการตกกล้าอย่างง่ายโดยใช้แรงคน กับอุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างนะคะ ตามที่จะหาได้นะคะ วันนี้เราก็ใช้แรงงานแม่ไปก่อนนะคะ แม่คือผู้มีประสบการณ์ เราต้องให้ผู้มีประสบการณ์ทำให้ดูนะคะ เย้เย้แล้วเราก็ หว่านกล้าเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวแดงของแม่นะคะ แม่บอกอยากชิมเลยให้ปลูกให้ เพาะกล้านะคะ นี่นะคะ อันนี้ข้าวเหนียวแดง ส่วนตัวนู้น เดี๋ยวเรามาดู นี่นะคะ บิ้งนี้ตาใหญ่ๆเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น 5311 เป็นข้าวพันธุ์ใหม่ของอาจารย์ตุลานะคะ นี่ ดูเมล็ด เพื่อนๆ จะเห็นว่า มันจะมี เหมือนตุ่มขาวๆตาขาวๆงอกขึ้นมานะคะนะคะเห็นไหมคะ ถ้าเป็น ภาษาของที่นี่นะคะยายปูนบอกว่าเขาเรียกว่าซบนกจาบ นี่แหละแม่อยาก บ่มให้มันได้ซ้ำนี่ล่ะซบนกจาบนะคะ ครั้งที่แล้วที่ตุ๊กมาหว่านในตะกร้าตาใหญ่ๆที่มันไม่ขึ้นนั่นก็คือ เรานัดรถแล้วก็ เราบ่มไว้นานเกินไปแล้วรากมันงอกยาวเกินบาง ตัวอย่างก็มีหน่อขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้คือข้าว ที่ได้จากท่านอาจารย์ตุหลางนะคะส่วนพันธุ์อื่นๆคือเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บเองนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เองเราจึงสามารถคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์อัตราการงอกเกือบ 100% เลยนะคะ นี่ ส่วน ด้านนู้น ก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะตุ๊กจะไม่ได้เพาะในกะละมังนะคะปีนี้จะมีแค่บางตัวอย่างบางส่วนบางสายพันธุ์ที่เพาะในกะละมัง ส่วนนี้ก็คือมันจะเป็นข้าว F3 นะคะ ปลูกในพื้นที่จริงมาแล้ว 2 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 3 นะคะ คัดตัวอย่างมาลงปีที่ 3 แค่บางตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างชุดที่ 2 นะคะ ชุดแรกไม่งอก ก็เลยเอาลงแปลงจริงค่ะ เพื่อให้เขาทนต่อสภาพดินและน้ำที่มีความเค็มมีเกลือมากๆอะค่ะ ก็เลยเอาลงแปลงจริงตั้งแต่เป็นต้นกล้าเล็กๆ ของ F2 ที่ตุ๊กเอามาเพาะก็คือตุ๊กเพาะในกะละมังดินจืดน้ำจืด แล้วก็มาลงแปลงปรากฏว่าตายไปเกิน 70% นะคะ แล้วก็ได้แค่ประมาณตัวอย่าง บางตัวอย่างได้แค่ไม่ถึง 10% บางตัวอย่างได้มากหน่อยก็ 10% ของกล้าทั้งหมดนะคะ อันนี้ปีนี้ก็เลยทดลองโดยการเอาลงพื้นที่จริงนะคะ แต่ว่าตรงที่เราปลูกเราจะปลูกใกล้บ้าน อันนี้ภาวนาให้รอดจากนกจากหนูนะคะ ตัวนั้นจะเป็นสูตรบุตร คนละ 1 รวงนะคะ นี่ 1 รวง อันนั้นก็ 1 รวง ส่วนที่เหลือนี้จะเป็นข้าว F3 ทั้งหมดนะคะ ค่ะ ปีนี้ อันนี้ก็คือแผน 2 ของการหว่านกล้าของการทำนาของเรานะคะ เริ่มต้นฤดูการทำนาของเรา การเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ แต่ละรอบเราต้องแบ่งออกไว้เป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือรักษาไว้ในดินคือปลูกต่อทุกๆปี ส่วนที่ 2 สำรองไว้แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาก็ได้ เผื่อว่าส่วนที่ 1 ไม่ขึ้น เราก็ยังมีสำรองในส่วนที่ 2 ตรงนี้นะคะ ส่วนที่ 3 เราควรแพ็คเก็บอย่างดีนะคะ สูญญากาศได้ก็ดี เราเก็บในช่องฟรีซนะคะ เพื่อที่เราจะรักษาไว้เผื่อว่าปีไหนมา ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 รอดแต่ว่าน้ำท่วมตายหมด หรือภัยแล้งตายหมด เราก็ยังมีข้าวสายพันธุ์แท้หรือสายพันธุ์เดิมหรือข้าวที่เราทำการวิจัยขึ้นนะคะ พัฒนาขึ้นยังเหลือเชื้อเหลือสายพันธุ์ให้เราได้มาต่ออีกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดก็ขอจบการถ่ายทอด การแชร์ประสบการณ์ การทำนาตกกล้านะคะ อันนี้ก็คือการทำโดย อันนั้นทำโดยเครื่องจักร ขึ้นแค่บางส่วนนะคะ ขึ้นแค่บางส่วน อันนี้เป็นตัวอย่างมะลิดำหนองคายของเพื่อนอุนะคะ ขอบคุณมากสำหรับเมล็ดพันธุ์นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะต่อยอดไปให้ถึงปีหน้า ถึงไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ นี่ต้นกล้าหย่อมนี้นะคะ แล้วก็ส่วนหย่อมนี้ก็คือที่เราทำใหม่นะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตอะไรมานำเสนอนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ตุ๊กกับน้องรู้คุณกับชาวบ้านไร่รู้คุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ